ท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นกับเด็กสองคนนี้กัน อ่ามาดู ว่าเด็กสองคนนี้ทำเสียงอะไรเนี่ยดูสิ
ตาหนูมั่งตาหนูมั่ง
เดี๋ยวกัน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 อ่า
เดี๋ยวไป โลไปดีโลไปโลโลดีโยซาโลดีโลเรโลไปโลเวโลบีโลโย ยาโลบีโลโวระเลโลเรเลโดเรโลโดเร ไม่ดีเกเก ยาโยเรโลไวโลไว เลโลดีโลดีโลดี ไวระ
ทำไมปล่อยให้ลูกกดนะ เออมันยังไงกัน